มันก็ไหล
ไหลลึกๆไป
ยังว่า
คล่องเร็วนี่ไหม
เปลี่ยนทีละข้าง อันนี้เอาซุปเขาเล่นวะ
นะ
ไม่หมองตอนวะ
อันนี้บ่ ลุกเข้าแบงอยู่แล้วเอาแต่แรงงัดไป มาเช้าก็งัดออกมาเช้าสอบมันนี่แหละก่อนมาแต่ว่าบัดนี้มันตึงมันนั่นงาน บัดมันตึงแล้วเอามาแล่นลองเบิ่งก่อนบัดทีนี้มันดักมันงานตัว
มันงานพด
เออมันจะงาน
มันงานว่ามันรถถังเขมรเว้ยตุ้งเด้งตุ้งเด้ง
<laughs>
เอาอีกเอาอีก
มันสิขาดได้หัวหน้า
ลาบบิด ว่าเสียงไม่เดี๋ยวตัวนี้มันดัง
พูดน่ะมันเก่งคักตัวนี้
เก่งแล้วเนี่ยมันเก่งเก่ง
น้ำ
เนี่ยมันยังเก่ง
เก่งอันนั้น
เขาห่วง
มันขาดอยู่กลางหน้าคือไอ้ปันนะ มีปันเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนเว้ย
แต่ทุกคนเนี่ยยังใครเล่นจีดตัวอยู่ของได้
คันตัวในเขากัน ที่ใส่แว่นมาอีก
มึงข้างในมันเข้ากันตัวเนาะมันไหนนั่นเนาะ
มันข้างในเขานะ นี่มาเผาหลุดอยู่นะ
นั่นแม่นี่นี่มันบ่ขันเขาให้
มันเขาเลยสิ
เออ
โอ้
บ่ติดบ่ติดสั้นวะ
เดี๋ยวเขาต้อง
เลียดเลียดเลียดไปเจ้าร่องมันตะคนเหยียบกับทั้งแข้งเลย
ว่ามาล่องรถเอามาล่องรถเบิ่งมานะ
ฝั่งในที่ไผ่เลย
มันน้ำมันหัวออก
โอ้ยน้ำยา
เด้
เสียแม่
ครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวมันสิหลุดออก นั่งงัดก้อนหินนี่นะไอ้เกียบนะ เดี๋ยวไปยืนมันแถวข้างที่ผมเนี่ย
โอ้ลูกน้องบ้านก็ลุยคักลุยนะ ฮะ ยังเวิ้งเวิ้งอยู่วะ
มันบ่มีปัญหาได้รถคัน
เยอะแม่นางเลย
ครับผม ซ่อมเรียบร้อยแล้ว โอ้ยังมีเสียงที่เราอยู่เลย ลุ้นกันครับผมว่าเพิ่นจะซ่อมแล้วบ่นะครับเนาะนี่ครับมันหล่อมันเสียงนั้นดังนะครับเนาะ นี่ครับ มาแล้ว ลุ้นกันครับผมลุ้นกันครับ สวัสดีครับ ต้น ชาแนล ครับผม สรุปแล้วครับ สรุปแล้วซ่อมบ่ได้ครับผม ต้องเอิ้นศูนย์เขามาเปลี่ยนให้อย่างเดียวนะครับเนาะ ถ้าช่างครับ ถ้าช่างศูนย์รถเกี่ยวมานะครับเนาะ จั่งสิทำการซ่อมได้นะครับเนาะ เนื่องจากเวลาเลี้ยวครับ เวลาเลี้ยวมันมีเสียงดังนะครับเนาะ มีเสียงดังเพิ่นก็กันรถเพิ่นเสียหายหลายกว่านี้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยโทรเอิ้นช่างนะครับเนาะ เอิ้นช่างจากศูนย์รถเกี่ยวมาเลยนะครับเนาะ สรุปแล้วมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวครับผม บ่ได้เกี่ยวครับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย